สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนเสียง เคแสนร์ นะครับ ก็เป็นเสียง เคแสนร์ ของ Beatbox แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นสอนแบบดูดเข้า ก็คือ inward เคแสนร์ ภาษาอังกฤษนะครับ ก็เสียงเป็นยังไงก็ลองฟังครับ สังเกตลิ้นนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ดูปาก เห็นไหม มีการยกลิ้นขึ้นนะครับ ก็วิธีทำคือเสียงเนี้ยเป็นเสียงที่ดีมากครับ ได้ใช้ตลอดกาล เพราะว่าเสียงทำไม บีทบ๊อก หลายคนคงสงสัยครับ ทำไมบีทบ๊อก เขาบีทบ๊อกกันได้นานมาก เพราะว่าเขาหายใจระหว่าง beat ครับ เสียงมันหายใจด้วยเสียงมันเอง ก็คือเสียงเนี้ยมันมีการหายใจ เข้าไป อืม ครับผม ก็ เวลาเขาทำเนี่ย เขาสามารถทำได้ทั้งวันเลยนะ เห็นไหม มันหายใจได้นานมาก เพราะว่ามันหายใจเข้าตลอด เพราะฉะนั้น มันก็ทำให้เราเล่นได้นาน และเสียงนี้สำคัญมาก แล้วก็เป็นเสียงที่เพราะ ครับผม ก็มาดูวิธีทำกันเลยดีกว่า วิธีทำก็คือ เราต้องฝึกดูดก่อน ผมจะสอนในแบบวิธีผมนะครับ เพราะผมเรียนมาอย่างนี้ ก็ ฝึกดูดก่อน วิธีดูดก็คือดูดเป็นคอควายเข้าไปครับ เหมือนเราพูดคอควาย แต่เราพูดแบบดูดเข้าไป พูดว่าโคครับ แต่ดูดเข้าไปในลำคอนะครับมันต้องเป็นแบบ ต้องดูดให้แรงอย่างนี้เป็นเสียงคอควายอย่างนี้นะ พอเราฝึกดูดเริ่มดูดแรงละ ต่อมาก็ฝึกยกลิ้นครับ คือเสียงเนี้ยเกิดจากการที่เรายกลิ้นใช่ไหม ครับผม ดูลิ้นก่อน เห็นไหมนี่อยู่ธรรมดา ยกขึ้น มันจะอยู่หลังฟันหน้านิดนึงอ่ะ อืม แล้วแตะเพดานเลยนะ แต่แตะแค่ปลายลิ้นนะครับ แตะไปเลย สังเกตว่า พอลิ้นยกขึ้นมาเนี่ย ลมจะเข้าได้สองทางนี้ ครับผม ก็วิธีฝึกก็มีอยู่แค่นี้ครับ ก็คือ ลองฝึกดูดแรงๆ แล้วลองยกลิ้นแล้วก็ดูดแรงๆเหมือนเดิม ให้ลมมันผ่านเข้าสองทางนี้ แล้วมันก็จะเกิดการเสียดสีกัน มันก็จะดัง โอเคครับ นี่คือวิธีทำแบบพื้นฐาน ต่อมา ถามว่า เคแสนร์ เนี่ยมันไม่ตายตัวครับ เราสามารถเปลี่ยนรูปปากเพื่อให้เกิดเสียงแบบใหม่ได้หรือว่าเพราะกว่าเดิม คือนี่คือดึงตรงกลางเลย ลิ้นอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ แต่สามารถใช้ให้เสียงมันแหลมหรือว่าอะไร เราสามารถปรับได้ อย่างส่วนตัวผมจะเบี้ยวไปทางนี้นิดนึง ก็คือ ผมจะไม่ได้ไปแตะตรง หน้าฟันกลาง ผมจะเอาลิ้น เบี้ยวๆนิดนึงให้ลมมันเสียดสีด้านฝั่งนี้ด้านเดียว ด้านเดียว ก็ได้อีกเสียง ใช่ไหม คนละเสียงเลย แต่ถ้าเกิดแบบ เห็นไหม คนละเสียง อืม ก็ด้านนี้มันจะแหลมๆกว่า ถ้าตรงๆก็นี่ แต่เราสามารถเปลี่ยนได้มากกว่านี้ครับ แล้วคุณจะเปลี่ยนให้มันลึกกว่า หรือว่าแตะตรงไหนก็ลองดู แล้วก็เอาความชอบ แล้วก็คุณภาพเสียงตรงนั้น ว่าเราจะแต่งบีทอย่างนี้จะเป็นยังไง ก็เสียงนี้ถือว่ายากนิดนึงครับ ก็ต้องใช้เวลาอย่าเพิ่งท้อมันใช้เวลาฝึก แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้เลยครับ ผม ค่อนข้างจะเล่นคอมบ่อย ก็ ครับผม บ๊ายบาย สู้ๆนะครับ มีอะไรถามได้ทันที บ๊ายบาย